เอ้ย สวัสดีผู้รับชมศูนย์ท่านนะครับผม เอ้ย รอผู้เข้ามารับชมแป๊บ เอ้ย รอผู้เข้ามารับชมแป๊บหนึ่งนะครับผม เอ้ย ไม่มีผู้เข้ามารับชมเลย ผู้รับชมศูนย์ท่าน เอ้ย สวัสดีผู้รับชมศูนย์ท่านในขณะนี้นะครับผม ไม่มีผู้รับชมเลย สวัสดีลุง ลุงละหรือลุงสระบุรีมั้งครับ เออ ไม่มีคนเลยครับลุงสระบุรี ลุงลุงละ จำได้จำจำโปรไฟล์ได้ เออ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับผม สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่าน อือหือ สวัสดีลุงละ มีลุงละคนเดียวเอง เอาไงดี ขอกินกาแฟแป๊บนึง เออกินกาแฟเดี๋ยว กินกาแฟก่อน <laughs> กินกาแฟแป๊บนึงเดี๋ยว เอ้ย วางกล้องหน่อยดิ เออ กินกาแฟแป๊บนึง วางกล้องนะฮะ เอ้า กาแฟร่วงซะแล้ว เออ <laughs> กินกาแฟกัน สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม กินกาแฟ อ่าไลฟ์สดกินกาแฟนะครับผม อืม
กินหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ทำไมไม่กิน
เอ้ย
เดี๋ยวกลับมากินนะ ไม่กิน เดี๋ยวกลับมากินกันนะ
เอ้ยกินกาแฟก่อน อืม
ครับ ไม่มีเพื่อนผมว่าคนเดียวเนี่ย เออนั่งคนเดียวกัน โอ้ เออ เออพับอะไร เอ้าสามสิบบาท โอ้
สวัสดีผู้ชมสองท่านใครคนหนึ่ง เกรียงไกรอ๋อพี่เต้ยอ๋อพี่เต้ยมา เอ้ย สวัสดีพี่เต้ยนะครับผม <laughs> ไลฟ์อยู่นานสวัสดีสเปรย์พยุงสดนะครับผม เกรียงไกรคงทะเลเออ พี่เต้ยพี่เต้ย หายไปละ แต่สองคน มีสเปรย์เมื่อกี้นี่หายหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ เอ้ย นี่มาแล้วสเปรย์พยุงสด กำลังกินกาแฟเลยเมื่อกี้เออ เฮ้ย สเปรย์พยุงสดลุ่งสระบุรี ลุ่งละเออ ไลฟ์ได้ถึงหนึ่งทุ่มนะครับเน็ตหมดหนึ่งทุ่มครับผม อันนี้มันเป็นเน็ต เอ ไอ เอส นะครับผม คือ Wi-Fi มันช้านะครับ Wi-Fi มันพูดไม่ตรงกับปากเข้าใจปะ เออ เวลาเราพูดอะไรแล้วมันเร็วหรือมันช้ากว่าเนี่ยมันไม่มันไม่ มันไม่ตรงไงเออ <laughs> เดี๋ยวผู้รับชมหนึ่งท่าน คนแถวนี้เขารู้กันหมดแล้วว่าผมบ้าไง พูดคนเดียวบน ที่เปที่อะไรเงี้ยเออ <laughs> เขารู้กันหมดแล้ว เออ อยู่หน้าบ้านนะผมอยู่หน้าบ้าน เอออยู่หน้าบ้าน เอ้ย เหลือผู้รับชมหนึ่งท่าน สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับผม อืม ขอสักห้าคนนะครับผมห้าคนจะได้ไหม นับคนดูนะครับไลฟ์สดนับคนดู มันเคยสำเร็จมาแล้วนะครับผม มันเคยมีคนดูเป็นร้อยมาแล้ว <laughs> จากคนดูร้อยเหลือหนึ่งเหลือเหลือศูนย์เหลือหนึ่งเพราะไม่ค่อยได้ไลฟ์ไงครับ นานๆจะมาไลฟ์สดทีเออ เดี๋ยวกินกาแฟก่อน กาแฟเหลือครึ่งแก้ว ใครส่งไลฟ์มาเนี่ย เออ กาแฟแป๊บนึง อยู่ถึงหนึ่งทุ่มนะครับผม เน็ตหมดหนึ่งทุ่มนะครับ อืม
ลงมาเลย แย่งกินเลย
ไลฟ์สดกินกาแฟนะครับผม
อันนี้ เผลอไม่ได้
สเปรย์กับลุงละนะครับผมสองคนนะครับผม ตอนนี้อยู่นครสวรรค์นะครับไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะครับ
หมด
ตอนนี้อยู่นครสวรรค์ครับไม่ใช่เชียงใหม่ เออ ตอนนี้อยู่นครสวรรค์ ไม่ใช่เชียงใหม่ เออ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผู้ชมหนึ่งท่าน ลุงสระบุรี ได้เข้าไปละ ไปดูไลฟ์สดนะพลบ้างไหม หาลุงสระบุรี <laughs> เออ เดี๋ยวผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับผม คนมาอ่ะ เอ้ย สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่าน สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านเท่านั้นเอง ผู้รับชมหายหมด มาละไลฟ์หน้าบ้านไงไลฟ์ ไลฟ์ที่เป ไลฟ์สดที่เปเออ เออไลฟ์สดที่เปนะครับผม มีผู้รับชมน้อยมากเลย
น้อมแล้ว
มีมีผู้รับชมน้อยมาก
ไหน
สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม
โน่น
<laughs> อ๋อลุงลุงลุงสระบุรีบอก ปลูกกัญชากี่ต้นแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะครับผมว่าจะปลูกอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหามาปลูกที่บ้านเออ เดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหามา เออ ผมจะหามาปลูกที่บ้าน ลุงสระบุรีบุรี ลุงสระบุรีนี่ปลูกไว้เพียบแล้วมั้งดูแล้วอะเออ มันมันถูกกฎหมายได้ไงเออ รถมา โอ้โหรถมาอย่างเร็วอะเออ ลุงสระบุรีได้ไปไลฟ์สดของ พ่อพามไหมพ่อพามอะ ได้เข้าไปไลฟ์สดพ่อพามไหม ลุงสระบุรี ไอ้ YouTube อะ ลุงสระบุรีได้เข้าไปไหม YouTube พ่อพามอะเออ เหมือนผมเห็นอยู่นะ ผมเห็นลุงสระบุรีอยู่นะ
ตอนเด็กๆก็แย่ง
ใช่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้ละเออ
ตอนเด็กๆก็รักกิน
เออ รถมาเยอะเลย
เดี๋ยวนี้มันไม่เล่นกันแล้ววะ
สวัสดีผู้ชมสองท่านนะครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่เล่นกันเลยเนี่ยมันนั่ง
<laughs> เออ เดี๋ยวผู้รับชมสองท่านนะครับ ไปดูทุกวันอ๋อ แล้วทำไมไม่ไม่เม้นไม่เลยเจอผมไหม ที่ผมบอกว่า ผมพระศรีอริยเมตไตรตัวจริงเฟซนิพนธ์สารไกลเนี่ย เห็นมาเห็นเห็นโพสต์ผมมา <laughs> สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม เอ ไลฟ์สดไปเรื่อยนะครับผมพอดีมันเน็ต ไปต่อเน็ตมาวันนี้ไปโรงพยาบาลเนี่ย ทุกทีเน็ตหน้าบ้านอ่ะมันมันจะไลฟ์สดไม่ได้เออ ทีเน็ตเน็ตหน้าบ้านคือแบบ มันไลฟ์เนี่ยมันไม่ตรงกับปากเข้าใจปะ ก็คือต้องใช้เน็ต เอ เอส เนี่ย ถ้า สาม บี บี มันมันมันใช้ไม่ได้ไง สาม บี บี อ่ะเออ สาม บี บี นี่คือใช้ไม่ได้ เออ <laughs> เมื่อวานผมก็ไม่ได้สองวันแล้วมั้งผมไม่ได้เข้าไปอ่ะผมดูบอลไง ไม่ได้เข้าไปไลฟ์สดพ่อพามสองสามวันละ <laughs> ลุงสระบุรีบอก ลุงสระบุรีบอกเห็นทุกครั้งเลย ดิน อ๋อดินน้ำอากาศธาตุภาคสี่ก็ไปดู นั่นแหละดินน้ำเออ อะไรนะ เอ ดินน้ำอากาศธาตุทั้งสี่เนี่ย หลอนหลอนเนี่ยหลอนพวกเนี้ย <laughs> มันรู้จักผมหมดอะผมนิพนธ์ป่วนป่วนเนี่ย เออไอดินฟ้าอากาศธาตุทั้งสี่อะโดนป่วน ผมจะบอกมันว่ามันหลอนมันอะไรเงี้ยเออ เอ้ย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม เดี๋ยวจะไลฟ์อีกนะครับผมเดี๋ยวจะไลฟ์อีกเออ เดี๋ยวจะไลฟ์อีกสัก กี่โมงเดีย แข่งกับพ่อพามไปเลยไหม เออมันเป็นกระเทยนั่นแหละนั่นแหละ ดินฟ้าอากาศธาตุทั้งสี่นะ เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์ไลฟ์แข่งกับพ่อพามนะ ไลฟ์ YouTube เอ้ยไลฟ์ Facebook นี่แหละเออ <laughs> เออ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านหนึ่งท่านนะครับผม เออผู้รับชมหนึ่งท่าน เอ้ไปไหนกันหมดวะเนี่ย โหดูบรรยากาศตรงนั้นเนี่ย โอ้โหบรรยากาศ ฝนจะตกอีกแล้วมั้งเนี่ย เหมือนฝนจะตกเลยอะ อือหือ เหมือนฝนจะตก เออ สวัสดีผู้ชมสองท่านนะครับไม่รู้ว่าใครคนหนึ่งนะครับเนี่ยเออ ใครก็ไม่รู้ไม่ไม่ออกไม่เอ่ยนาม หอยทากหอยทากรถใหญ่ๆอย่างนี้คือคือหอยทาก <laughs> เออนั่นแหละมันบอกว่ามันเป็นภาษี ดินน้ำอากาศธาตุทั้งสี่มันบอกเป็นภาษี เออ เมื่อกี้หอยทากรถรถใหญ่ๆมัน สัญลักษณ์ของหอยทากไงเออ หอยทากเนี่ย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม ลุงนี่ดูไลฟ์สดตลอดนะ ขนาดไม่มีคนก็ยังดู <laughs> ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วถ้าถ้าลุงไม่อยู่นี่ไม่ไม่มีคนดูเลยนะ คนไม่มีเลยเนี่ยเออ ลุงสระบุรี ตอนแรกก็เขียนอย่างก็อ่านว่าลุงละลุงละลุงละอะไรเนี่ยเออ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นลุงสระบุรี สวัสดีผู้ชมสองท่านนะครับ กินกาแฟแป๊บ เอ กาแฟกาแฟ อือหือ เอ้ย วันนี้ไม่สูบบุหรี่นะครับผม ใครเนี่ยหนีเสือปะจระเข้ปะ สวัสดีหนีเสือนะครับผม น่าจะเป็นหนีเสือปะจระเข้นี่แหละ นั่นนะใช่จริงๆ <laughs> อาร์เซนอลเป็นไงบ้างหนีเสือ เชียร์อาร์เซนอลไม่ใช่เหรอ ฮะหนีเสือ เชียร์อาร์เซนอลโอ้โหสามคนละ ผู้เข้ามารับชมสามท่านแล้วครับ เออหนีเสือเชียร์อาร์เซนอลเป็นไงบ้าง สวัสดีผู้ชมสามท่านนะครับผม สวัสดีผู้ชมสองท่าน เมื่อกี้เข้ามาสามเหลือสอง
เจอไป
เออ ผู้รับชมเหลือสองท่าน อยู่ข้างถนนนะครับผมอยู่หน้าบ้านนะครับเนี่ย มีรถ หอยทาก <laughs> รถผ่านตรงตะโกนหอยทาก นี่แหละอาการของคนเป็นบ้าใช่ไหม เออ คนบ้าก็จะ บ่นอย่างนี้แหละเออ หอยทากอะไรเงี้ย สวัสดี อ่า เชิญบาซ่าบาเยิร์น เชิญหรือเชียร์ เชียร์บาซ่าหรือเชียร์บาเยิร์น อ๋อ ผมก็นึกว่าคุณเชียร์อาร์เซนอลตอนนั้นเห็นบอกว่า ถ้าอาร์เซนอลชนะจะโอนตังมาให้อะไรเงี้ยเออ ที่หนีเสือบอกว่า ถ้าอาร์เซนอลชนะจะโอนตังมาให้ผมจำได้ปะ ที่ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ไง เออ สวัสดีผู้ชมสามท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดละ เน็ตจะหมด <laughs> เน็ตหมดทุ่มนึงเออ เดี๋ยวไลฟ์อีกเดี๋ยวไลฟ์อีกเดี๋ยวจะนั่งไลฟ์หน้าบ้าน เออ จะนั่งไลฟ์หน้าบ้าน สวัสดีผู้ชมสามท่านนะครับผม ไม่รู้ใครคนหนึ่งเนี่ยเออ
เดี๋ยวนี้มันไม่เล่นกันวะ
<laughs> เล่นกัน <sighs> คืนนี้ลุงสระบุรีไม่ต้องไป ไปดูผมในพ่อพาไม่เจอแล้วนะ ผมจะไลฟ์เองแล้วเออ ไม่ต้องไปดูในช่องพ่อพามแล้วจะไม่เจอผม ผมจะไลฟ์เอง ผมจะไลฟ์สดเองเลยเออ โอเคน่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกลุงสระบุรีเตรียมเข้ามาดูนะ สักทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละจะมาไลฟ์ แต่ตอนนี้นะถ้าทางเน็ตจะหมดอ่ะ <laughs> เออวันนี้ไปโรงพยาบาลมาไง <coughs> ไปโรงพยาบาลก็เลยต้องต่อเน็ต
เยี่ยวแล้ว
เออ ไปโรงพยาบาลแล้วต่อต่อเน็ต โอเคน่าจะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้ว
เยี่ยวแล้วเราประกาศเยี่ยวแล้ว
ผู้รับชมสองท่าน วันนี้จะต้องทำให้ได้สิบคน ไลฟ์สดสดไลฟ์สดไลฟ์สดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
กาดมา
คราวนี้น่าจะพอดีกว่า
กลับบ้านเร็ว
เออ
เออ